สวัสดีค่ะกลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วนะคะมื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเปิดราคาควายเด้อค่ะ เป็นควายตัวผู้พิกัดก็อยู่บ้านโคกเทียมตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบล เป็นคอกควายของแม่ไออุ่นเด้อค่ะ เพิ่นก็มีควายหลายโตอยู่ค่ะห้าโตแต่ว่าเพิ่นจะเปิดตัวผู้เด้อค่ะ เดี๋ยวมาทักทายแม่ไออุ่นกันดอนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ไออุ่น
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เปิดราคาควายผู้บ่ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นอายุได้เท่าใดค่ะตัวนี้
สามปีกว่าค่ะ
สามปีกว่าเด้อค่ะ อันนี้แม่เพิ่นบ่ค่ะเนี่ย
ค่ะ แม่เพิ่น
แม่เพิ่นเด้อค่ะเนี่ยตอนนี้อยู่เทิงคันแท่หน้าเด้อค่ะ เพิ่นอยู่ข้างล่าง ความสูงเพิ่นอยู่ประมาณร้อยสามสิบนี่ล่ะค่ะ อายุสามปีกว่าตันดีขนาดค่ะ เชื่องบ่ค่ะนี่
ค่ะ
ใครอยากได้ไปจับสัตว์เด้อค่ะ หรือว่าเอาไปเป็นพ่อพันธุ์เป็นควายบ้านๆเฮาค่ะ ไปพาเบิ่งหางไข่เพิ่นค่ะ
เดี๋ยวม่วนตัวแม่
กำลังหนาวๆเลยค่ะ ตอนนี้อากาศเย็นๆลมพัดวีวี เพิ่นซื้อหยังค่ะนี่
<laughs> ชื่อขุนทองค่ะ
ขุนทอง
ส่วนมากสิเอิ้นแต่เพิ่นเถิก
เพิ่นมาเพิ่นจะเอื้อนเถิกเด้อค่ะ ขุนทองอายุสามปีกว่าๆ
อา
พ่อเพิ่นก็เป็นพ่อบ้านๆแม่นบ่คะ
ค่ะพ่อบ้านบ้านค่ะ
พ่อบ้านๆนะคะ เปิดเท่าใดคะนี่
ว่าหกหมื่นห้าค่ะ ต่อรองได้
หกหมื่นห้าพันราคาต่อรองได้เด้อค่ะเพิ่นนะต่อรองหลายๆบ่คะนี่
ค่ะ ถ้ามาเบิ่งตัวก็จั่งคุยกันค่ะ
ถ้าแม่นเขาอยู่ไกลๆล่ะจังหวัดอื่นนี่มีรถส่งอยู่บ่คะนี่
ก็บ่มีแล้วค่ะ เพราะว่าบ่เคยได้ส่งนั่นนะค่ะ บ่เคยได้ขายทอดออกตลาด ส่วนมากมีแต่นำบ้านบ้าน
อ๋อถ้าแม่นไผซื้อก็หารถมารับเอง
แม่นค่ะ คันถ้านั้นก็จั่งคุยกันอีกอย่าง อีกเรื่องค่ะ อีกทีหนึ่ง
ในคอกนี่เปิดตัวอื่นแหน่บ่คะเนี่ย
ก็กำลังคิดอยู่ค่ะ ลอง ลองเอาตัวเถิกออกก่อนนั่นนะค่ะ
ขอเบอร์โทรไว้นำแหน่ค่ะ
แม่นบ่คะ
แม่น
ศู ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์หกแปด หนึ่งหกแปดสี่
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หกแปด
หนึ่งหกแปดสี่
หนึ่งหกแปดสี่แม่ไออุ่นเด้อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พิกัดก็อยู่บ้านโคกเทียม ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลใครสนใจก็ฝากมาเบิ่งนำเพิ่นเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่ไออุ่นหลายๆ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ